เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 11-20 พฤษภาคมนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด3 part ค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่ part คนโสดค่ะธาตุดิน โอเค High Priestess 7 เหรียญ ในถ้วย 2 ถ้วยแล้วก็ 1 เหรียญนะคะ อันนี้ใช้ไฟสีชมพูนะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า อยากลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนิดนึง โอเค น่าจะเห็นอยู่ สำหรับคนโสดนะคะ บอกตรงนะ น่าจะมีคุณเองอะเล็งใครไว้อยู่ หรือมองใครไว้อยู่ หรือส่อง หรือแอบส่อง แอบมองใครบางคนอยู่นะคะ แอบชอบอะเด่นมากเลยนะ แอบชอบ แอบรู้สึก แอบเล็งใครอยู่นะคะ มีโอกาสนะ ที่จะได้มีการพูดคุยกันนะ แล้วมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดของคนคุยนะคะ เหมือนเราแอบชอบเขาข้างเดียว เรารู้สึกเราเก็บเอาไว้ เราไม่กล้าบอก เราไม่กล้าพูด แต่ช่วงสักประมาณหลังวันที่ 15 ถึง 20 ประมาณเนี้ย น่าจะได้มีความสนิทสนมกันมากขึ้น คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบอยากจะเปิดใจอะ เราอยากจะแสดงอะไรบางอย่างให้เขาได้รู้ว่า เอ้ย เราแอบชอบเขานะ เรารู้สึกดีๆกับเขานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วในทางกลับกันคือทางฝั่งเขาก็น่าจะมี reaction เชิงบวกกับตัวคุณเหมือนกันนะ นะคะ และในขณะเดียวกันจะมีคนที่เข้ามาด้วยนะ มีคนที่เข้ามาอยากจะรู้จักกับคุณนะคะ เป็นคนที่ถูกสเปคเลย ถูกใจเลยนะคะ บอกตรงว่าคนโสดเนี่ยฉ่ำ ชาวธาตุดิน คนโสดฉ่ำ in love เลยแหละนะคะ รู้สึกแบบใจมันฟู ใจมันแบบ เหมือนได้ส่องแล้วรู้สึกว่าได้เห็นอะไรที่มันดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ย หรือเราอาจจะได้เห็นการ take action บางอย่างเกี่ยวกับเขา เราได้มองเขา เราได้คุยกับเขา เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นความสุขสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ ทีนี้ฝั่งคนคนนั้นล่ะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เพิ่มอีก โอ้ย ธาตุลมเด่นมากนะ ฝั่งเขานะคะ ธาตุลม กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ตัวเขาเนี่ย ฝั่งของตัวเขานะคะ มองว่าน่าจะเป็นคนโสดนะ ต่างชาติก็เด่น คือเรื่องความรักของเขาไม่ ไม่ค่อยอินอะไรกับใครอะค่ะนะถ้าดูจากสถานการณ์ของเขาแล้วเนี่ย รักสงบอยู่กับตัวเองอะค่ะนะคะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครไม่ค่อยโฟกัสเรื่องราวของความรักหลักๆจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือเป้าหมายในชีวิตซะมากกว่าอาจจะเพราะว่าผิดหวังเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตด้วยอะค่ะนะคะก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยอินที่จะต้องแบบเฮ้ยโหยหาความรักหรืออะไรเงี้ยชอบที่จะอยู่คนเดียว introvert นะคะใครเข้ามาถ้าโอเคก็คุยได้แต่ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีมารยาทโอเคถามมาต่อไปอะไรเงี้ยแต่ถามว่า สถานการณ์ความรักของเขาอินกับใครเป็นพิเศษไหมยังนะคะเฉยๆชิลๆนะคะเดินตามเป้าหมายของตัวเองซะมากกว่า ทีนี้แล้วเขาอะได้คุยกับคุณแล้วเนี่ย ได้เห็นคุณแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ดูสิในเหรียญ2ดาบ ควีนไม้8ดาบ Magician จริงๆแล้วอ่ะเขามองคุณเป็นคนที่ไม่ได้เลวร้ายนะ ถามว่าชอบไหม มันก็รู้สึกโอเคอะที่ได้มีการพูดคุยเขาก็มองว่าคุณเป็นคน nice คนหนึ่งเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะเขามองว่าคุณดูเป็นถ้าเป็นคนจากที่ทำงานนะบอกตัวว่าเขามองว่าคุณเป็น คนที่มีความสามารถอะเป็นคนเก่ง นะคะน่าชื่นชมแต่ถามว่าชอบหรือรู้สึกในเชิงชู้สาวไหมมองว่ายังนะคะจะต้องใช้เวลาในการ เข้าไปจีบหรือในการแบบใช้เวลาในการ take action ให้เขานิดนึงส่วนตัวเขาดูจะไม่ค่อยกล้าจะ take action กับเรานะ ไม่ได้รังเกียจแต่เหมือนแบบ เขาดูเกรงใจคุณอะ เขาดูเกรงใจคุณเขาดูไม่กล้าที่จะทำอะไรแม้แต่ว่าการพูดคุยถ้าให้เขาเป็นฝ่ายพูดก่อน เขาก็ดูจะไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะ ไม่รู้ว่าต้องคุยอะไรยังไงอ่ะดูไม่กล้าดูกลัวๆนะคะดูเกรงๆนิดนึง ส่วนตัวคุณล่ะคะรู้สึกไงกับเขาคิงเหรียญ1ไม้7ถ้วยแอบไปฝันถึงเขาด้วยเหรอ แอบไปฝันถึงแอบไปนึกถึงเรามองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนดีนะคะเรามีความรู้สึกในเชิงแบบว่า ห่วงใยเป็นความรู้สึกเชิงบวกมากๆนะคะห่วงใยอยากดูแลเขาเฮ้ยเขาแบบติดขัดตรงไหนเราแบบอยากดูแลเราอยาก support เขาอยากให้กำลังใจเขามันเป็นความรู้สึกในเชิงบวกที่ ดีอะค่ะมันไม่ได้แบบเฮ้ยอยากจะ จับจ้องเป็นเจ้าของอยากจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้กับเขาอะไรขนาดนั้นมันไม่ใช่นะคะเราเหมือนอยากจะเป็น safe zone อะ อยากจะเป็น safe zone ให้กับเขาอยากจะเป็นความสบายให้กับเขาโดยที่เราไม่ได้ เหมือนจะหวังอะไร มากมายจากคนคนนี้เลยอะนะคะแต่เขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณพอสมควรนะในเชิงแบบว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างเขาจะรู้สึกยังไงบ้างเขาจะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากจะ support เขาอะ ทีนี้ไปต่อ บทสรุป คนโสด สักหน่อย สำหรับคนโสดนะคะ The Sun บอกตรงนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ถ้าคุณไม่ผิดหวัง คือคุณไม่คาดหวังนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งจากหน้าไพ่ ถ้าคุณไม่ได้มองว่าเฮ้ยเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้กับเรานะบอกตรงสถานการณ์ช่วงนี้ค่อนข้างแบบดีต่อใจคุณเลยแหละ ค่อนข้างดีต่อใจ การพูดคุยหรือการได้มองเขาหรือเงี้ยมันทำให้คุณมีความสุขแล้วอะแค่คุณได้เริ่มต้นได้มีการแบบปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วมันเป็นความรักที่ไม่คาดหวัง มันเป็นความรักที่แบบ เอ้ยได้เห็นเขาแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยนะคะค่อนข้างแบบ happy เลยอะ Reject Factor Playfulness คุ้มค่าที่จะรอใช้เวลานะคะในการ take action ในการจีบบอกตรงว่ามีโอกาสได้พัฒนาในอนาคตแต่ไม่ confirm นะเพราะมันใช้เวลาค่อนข้าง ระยะหนึ่งเลยอะนะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะต้องเป็นตัวของตัวเองสักนิดหนึ่งในช่วงนี้นะคะ กว่าจะรู้สึกมันดีต่อใจอะ playfulness ขึ้นมาอีกแล้วมันดีต่อใจมากสำหรับคนโสดนะคะคุณจะรู้สึก enjoy อิ่มเอมเป็นความโสดที่มีคนในใจ แต่ มันดีอะไม่ต้องเป็นแฟนแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีความสุขในมุมนี้ของคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะโอเคคนโสดก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยขอปรับเป็นสีปกตินะ โอเคสถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ1ถ้วยค่ะ5ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ7เหรียญแล้วก็ justice จริงๆแล้วตัวคุณเองอะมีเกณฑ์จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะจะมีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาอีก1ตัวเลือกเพิ่มเข้ามาอีก1และมันเป็นจุดที่เหมือน เข้ามาเป็นตัวเปรียบเทียบอะ พอคนใหม่เข้ามานะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทำไม คนปัจจุบันเขาไม่ทำแบบเนี้ย คนคุยปัจจุบันทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้ไม่เหมือนคนใหม่ที่เข้ามาเมื่อก่อนเป็นแบบนึงมันก็ดีนะช่วงแรกแต่ ช่วงนี้มันดูแปลกๆไปอะไรเงี้ยมันเหมือนมีตัวเทียบแล้วคุณจะเห็น มันทำให้คุณมองเห็น อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ปัจจุบันที่มีเนี่ยชัดขึ้นนะคะ แต่คุณก็ยังไม่อยากจะตัดสิน ซะทีเดียวนะว่า เขาไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังอยากจะดูไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ คุณก็อยาก หยุดแล้วอ่ะเหมือนพูดง่ายๆว่าคุณไม่อยากจะเล่นกับความรู้สึกใครอ่ะคุณไม่อยากให้ความหวังใครและคุณก็ต้องการความชัดเจนของความสัมพันธ์และความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันน่ะ มันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเลือก แล้วฉันจะเลือกผิดหรือเปล่า ถ้าเลือกไปแล้วอีกคนนึงจะรู้สึก เสียใจไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณแอบกดดันตัวเองเบาๆในช่วงนี้จริงๆแล้วมันใช้เวลาได้นะไม่จำเป็นจะต้องมาเร่งรีบตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ ในช่วงไตรมาสนี้ก็ได้อะค่ะใช้เวลาลองดูไปก่อนก็ได้แต่แค่ คุณต้องไม่ bias ตัวเองอะนะคะ ไม่ bias กับสิ่งที่เกิดขึ้น กับคนปัจจุบันที่อาจจะใช้เวลามาระยะหนึ่งในการรู้จักกันกับคนใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันแล้วมันทุกอย่างมันจะดีมากๆในช่วงแรกเริ่มเสมอนะคะดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินอะไรกับสิ่งที่ผ่านมาในระยะหนึ่งแล้วกับสิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นดีกว่า นะคะฝั่งคนปัจจุบันนะคะสถานการณ์ความรักเขาเป็นไง High Priestess Hermit 2ถ้วยเขาเซนได้นะเนี่ยเซนเขาแรงมากนะคะในช่วงนี้เซนแรงมากเขาเซนได้ว่าคุณน่าจะ ทำอะไรแปลกๆหรือมีคนเข้ามาหรือทำอะไรลับหลังเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะเขารู้สึกได้ถึงสิ่งนั้น จริงๆแล้วตัวเขาไม่ได้มีใครนะ เขาแอบมองว่า เขาแอบรออ่ะบางทีอ่ะเขาแอบรอว่าคุณจะทักมาไหมคุณจะติดต่อมาหรือเปล่าคุณจะ take action อะไรมาไหมเขาอ่ะ อินกับเรานะพอสมควรเลยอ่ะเขาดูอยากไปต่อกับเรานะเขามีแค่เราอ่ะ อยากจะเจอเราอยากจะใช้เวลากับเราแต่ด้วยบุคลิกของเขาอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนหวานมากหรือเป็นคนที่แสดงออกจ๋าขนาดนั้นให้เราได้เห็น นะคะหลักๆเหมือนเขาเองก็อยากจะมองว่าคุณจะ take action ยังไงกับเขาด้วยเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณสงสัยว่าฝั่งเขามีใครไหม มองว่าไม่มีเขาอะตัวเขาเองอะค่ะคิดว่าคุณน่าจะมีมากกว่าน่าจะมีใครแน่ๆเลยฉันรู้สึกได้ฉันเซนได้อะไรอย่างนี้นะคะส่วน ความคิดความรู้สึกนะคะที่คนปัจจุบันมีต่อคุณอะ รู้สึกยังไงรักเราหรือยังแค่ไหน Magician เลย7ถ้วยเขาแอบคิดเยอะนะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนคิดเยอะแต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงมากๆเขาอยากจะดูแลเราเขาอยากจะพูดหวานๆกับเรานั่นแหละ แต่ด้วยความที่ต้อง keep cool ไงอีโก้เยอะฟอร์มเยอะนะคะ แล้วบางครั้งเขาแอบมองว่าคุณอะไม่เขาคิดมากเขาก็มองว่าคุณอะคิดมาก เขาอินกับคุณพอสมควรแล้วนะในจุดนี้ อินกับคุณพอสมควรแล้วอะ และเขาก็ไม่รู้ว่าคุณอะอินกับเขามากน้อยแค่ไหน เขาเป็นฝั่งที่เหมือนอยากจะเห็นในสิ่งที่คุณ แสดงออกกับเขามากกว่า ที่เขาจะแสดงออกกับคุณนะเหมือนออกแนวแบบ บอสนิดนึงนะคะฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาแฮงแมน โอ้ปัดปั่นเวอร์คุณมองว่าเขาดูเฉยชา เขาดูเฉยชาเขาดูเฉยเฉยอะบางทีก็เหมือนจะหาเรื่องคุณอะคุณก็มองว่าเขาเอาแต่ใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกได้ว่าเหมือนคนที่แอบเอาแต่ใจแอบแบบทุกอย่างจะต้องแบบขึ้นอยู่กับเขาจะต้องเป็นไปอย่างที่เขาต้องการทั้งที่ตัวเขาก็แทบจะไม่เทคอะไรเลยนะคะแฮงแมนคุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อบางทีอะนะคะแต่ถามว่าคุณอินกับคนนี้ไหมคุณก็อินนะคุณก็อยากให้เขาแสดงออกความรักความโรแมนติกหรือความหวานหวานอะไรบ้างแต่บางทีก็แข็งเหลือเกินนะคะแข็งจน จนเอาใจไม่ถูกอะไม่ใช่ว่าอ่านเขาไม่ออกนะแต่เราเอาใจเขาไม่ถูกอะ มันเหมือนแบบ คู่กัดกันเบาๆนะคะระหว่างคุณกับเขานะแต่ถามว่ารักกันไหมก็ดูรักกันอยู่นะ ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุปบางทีมันก็มีมารผจญมาทุกครั้งที่เปิดไพ่ดูดวงนะ จะเปิด ทำคลิปเอยหรือ จะดูดวงส่วนตัวมันจะมีมารผจญมาเสมอมันจะเป็นเสียงรบกวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ บทสรุปค่ะคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะบอกตรงว่า บางอย่างอ่ะไอ้คนใหม่ที่เข้ามานะคะ เข้ามาก็จริงนะแต่ดูเหมือนคุณก็จะเนียนอยู่ นะคะเนียนอยู่ คนนั้นอะคนปัจจุบันอาจจะจับไม่ได้และไม่ทันเขาแค่เซนส์ได้ว่าเฮ้ยน่าจะมีอะไรแปลกๆนะถามว่าจับ คาหนังคาเขาไหมก็มองว่ายังนะคะ เหมือนคุณจะใช้เวลา สักนิดหนึ่งในการที่จะ ดูว่าคนไหนน่าจะใช่ที่สุดนะคะแล้วจริงๆอะ สักปลายไตรมาสนี้นะคะถึง ประมาณปลายต้นไตรมาสหน้าคุณน่าจะได้คำตอบที่ชัดขึ้นว่าใครที่ตอบโจทย์ใครที่คุณอยากจะไปต่อจริงๆนะคะ โอเคให้ความรักว่างาน Heart to Heart Conversation You Deserve Love และ Religion Factor นะคะในที่นี้นะคะมีคนที่เหมือนเป็นแบบ มีจิตวิญญาณ ที่สื่อถึงกันนะข้างในลึกๆระหว่างคุณกับเขานะคะแล้วคุณจะรู้ได้เองค่ะว่าคนไหน Heart to Heart Conversation เหมือนกับว่าคุณกับเขาคนเนี้ยคนปัจจุบันเนี่ยบางทีการสื่อสารน่ะมันไม่ได้ตรงไปตรงมาปากกับใจไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ไพ่บอกว่ามีอะไรก็คุยกันด้วยความรู้สึกจริงๆด้วยใจจริงๆไม่ใช่แบบรู้สึกอย่างหนึ่งแต่สื่อสารอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ โอเคต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณค่ะเป็นยังไง Hermit Devil Judgment The Star หนึ่งดาบ ขอขยาย Devil นิดนึงนะ The Moon สี่เหรียญโอเครู้ละ ตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะมันจะเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับบุตรหลานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่บุคคลที่3ในเชิงชู้สาวก็ได้ก็เลยเปิดขยายดูนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกันเรื่องนั้นแหละ ที่มองว่าไม่อยากให้เป็น จะมีเรื่องหึงหวงสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณ รู้สึก เก็บ มาในระยะเวลาหนึ่ง <coughs> สงสัยว่ามันใช่ไม่ใช่อ่ะมองว่าคุณจะได้รับรู้สิ่งนั้นนะคะถ้าคุณเป็นฝั่งสงสัย หรือคิดนะถ้าคุณไม่ใช่ฝั่งของการมีบุคคลที่3ถ้าคุณเป็นฝั่งที่มีบุคคลที่3มีโอกาสที่จะโปะสูงมากๆแต่ถ้าคุณไม่ใช่ ฝั่งที่มีบุคคลที่3นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณคิดหรือสงสัยเกี่ยวกับใครคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย นะคะ ก็จะได้ถูกเปิดเผยคุณจะได้รับรู้ความจริงตรงนั้น แต่ถามว่าคุณจะทำยังไงต่อจากหน้าไพ่มองว่าคุณ balance ได้มองว่าน่าจะมีการพูดคุยมีการเคลียร์ใจกับคนรักของคุณและไปต่อคือเขาอาจจะมีการ แก้ไขตรงเนี้ยมองหาหนทางการแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วมองว่าตัวเขาน่าจะ เขาเรียกอะไร เป็นไปตามในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่การโน้มน้าวนะแต่ว่า อารมณ์อร่วยไปตามสิ่งที่คุณต้องการให้เป็นสมมุติถ้าคุณอยากให้เขาตัดบุคคลที่3เขาอาจจะตัดให้อะไรประมาณนี้นะคะขอดูฝั่งเขาหน่อย หนึ่งถ้วย Magician เขาเป็นคนฮอตนะ เขาดูเป็นคนฮอต มีคนเข้ามานะคะเนี่ย มีคนเข้ามามีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เกรงใจคุณมากนะอาจจะมีการแสดงออกบางอย่างให้คุณได้รับรู้ว่าโอเคเขาว่าเกรงใจค่ะเกรงใจคุณถ้าไพ่ไม่สลับ เกรงใจคุณอยากจะให้เกียรติคุณคือคุณคือที่หนึ่งคุณคือ number one นะคะแต่จะมีบ้างแหละด้วยความแบบ นะความเจ้าชู้ความอะไรอย่างเงี้ยของเขาความเป็นเสือนิดๆเบาๆอะค่ะ มันก็เลยแบบโอเคมีหวั่นไหวบ้างมีอะไรบ้างนิดหนึ่งนะคะมีอะไรบ้างนิดหนึ่งแต่เขาก็พยายามที่จะจัดการชีวิตของเขาพยายามที่จะไม่ให้ทุกอย่างมันกระทบนะคะต่อความสัมพันธ์และชีวิตและทรัพย์สินของเขาต่างๆนะคะและอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าคุณจับได้นะคะหรือคุณแบบได้รับรู้ความจริงตรงนี้เขาจะยอมรับนะ เขาจะยอมรับและเขาก็จะอารมณ์อร่วยตามสิ่งที่คุณอยากให้เป็นนะคะอยากให้เขาจัดการแบบไหนมองว่าเขา จะยอมทำแบบนั้นเพื่อคุณนะจะยอมเคลียร์ให้จะยอมตัดให้อะไรแบบนี้นะคะแต่อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่ามันก็จะมีคนเข้ามาอีก ดูเหมือนเขาจะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะดึงดูด บุคคลดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะด้วยความมีเสน่ห์ของเขาต่างๆต่อไปเรามาดูว่าความคิดความรู้สึก คนรักมีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ9ถ้วย9เหรียญ ไหนเหรียญ10ดาบเขาไม่อยากแทงข้างหลังคุณนะเขาไม่อยากทรยศคุณเขาไม่อยากทรยศความรักที่คุณมีให้กับเขาแต่ด้วยความที่เนี่ย เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นลักษณะแบบ สไตล์เขาอาจจะดูเหมือนคนหลั่นล้าอะคนหลั่นล้าคนที่แบบ ดูดีนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาดูดีอ่ะเขามองว่าเขาดูดีแต่คือหน้าตาเป็นไงไม่รู้นะแต่ว่าเขามองว่าเขาเป็นคนดูดีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาดูแลตัวเองได้เขาดูแลความสัมพันธ์ได้ดีอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างที่รู้สึกว่า บางทีมันขาดนิดหน่อยอะสมมติ 100% คุณให้เขา 95 อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันขาด 5 เขาไปมีอะไรที่มันมาเติมให้เขาได้เขาก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าจริงจังไหมก็ไม่ได้จริงจัง เขามองอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะอ่านตามไพ่ ต่อไปค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณอะ อยากจะแบบ คือคุณพยายามจะวางตัวในจุดที่แบบว่า ควบคุมเขาอะให้อยู่ในกฎเกณฑ์หรือขอบเขตแต่เป็นกฎเกณฑ์หรือขอบเขตแบบอารมณ์อร่วยคุณไม่อยากไป จึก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 จี้เขามากมายอะไรขนาดนั้น คุณอยากให้เขาได้เห็นถึงแบบ จิตใจของคุณคุณอยากให้เขาได้รู้ว่าจริงๆก็คุณเป็นคนอ่อนโยนนะคุณไม่อยากดุดันใส่เขาแต่บางเรื่องอะคุณจำเป็นจะต้องดุดันจริงๆ จำเป็นจะต้องดุดันจริงๆแต่จริงๆแล้วตัวเขาคนเนี้ย คนรักของคุณเขาก็เกรงใจคุณนะแต่ด้วยความตัวตนเขาเป็นแบบนี้ mindset เขาเป็นอย่างนี้ไง มันก็เลยอาจจะมีบ้างแบบแบมแบมอะไรเงี้ยคนเข้ามาอะไรที่มันเติมได้ 5% เขาก็ลันลานิดนึงแต่ไม่ได้จริงจังแต่คุณรู้สึกว่า บางอย่างอารมณ์อร่วยได้แต่บางอย่างมันไม่ได้จริงๆนะต้องเด็ดขาดอะไรเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะเด็ดขาดกับเขาแต่ในทุกๆครั้งเราก็ให้โอกาสเขาเสมอมา นะคะ พยายามจะเข้าใจ ตัวตนอะเหมือนตัวคุณพยายามจะเข้าใจตัวตนเขาพยายามจะเข้าใจความเป็นเขา นะคะ เขียนบทสรุปค่ะ Lovers นะคะ The Fool ลันลาบ้างเป็นระยะนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาตายรังค่ะไปไหนไม่รอดนะคะไปไหนไม่พ้นก็ต้องกลับมาหาคุณอยู่ดี เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่3ก็จะถูกตัดไปแต่จะมีใหม่เข้ามาเรื่อยๆแต่มันก็ไปได้ไม่ไกลอะค่ะเพราะคุณกับเขาเนี่ยเนื้อคู่นะคะเป็นไพ่ของเนื้อคู่เป็นไพ่ของคู่กันยังไงก็ตัดกันไม่ขาดคนอื่นก็แย่งไปไม่ได้อยู่ดีนะคะทั้งสองคนมี attraction แต่อาจจะมากหรือน้อยบางทีบางช่วงอะเราจะต้องเติมแรงดึงดูดเติมเสน่ห์ให้กับตัวเราเองด้วยนะคะเติมวิธีการนะคะที่จะดึงดูดคนรักทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้เราอยากจะสนใจเราอย่างเงี้ย นะคะ สิ่งที่จะทำให้ดึงดูดชัดเจนเลยก็คือการเสริมสวยเสริมหล่อของเรานั่นเองนะคะ แก้ไขเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะคะ เสริมสวยเสริมหล่อนะคะ พัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้ความสามารถ ก็ดีนะคะมันเป็นการใช้เงิน มันดีกว่าการไปเสียเงินเพื่อที่จะทำอะไรที่แบบเพื่อดึงดูดมูเตลูอะไรเงี้ย แต่เอาเงินตรงเนี้ยมาเสริมสวยมาทำให้ตัวเองสวยขึ้นหล่อขึ้น นะคะมาพัฒนาตัวเอง นะคะ อันนี้เห็นผลแน่นอน 100% นะคะไม่ต้องไปเสียเงินอะไรที่มันไร้สาระแบบนั้นเพื่อดึงดูดคนรักเนาะโอเคค่ะ คลิปของธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ